มึงนั่งลง อธิบายมาดิว่านี่คืออะไร
อาหารเสริม
เสริมอะไร
เสริมสร้างกล้ามเนื้อ
ไม่จริงหรอกกูรู้มึงเล่นยา
ไม่พ่อมันเป็นอาหารเสริมจริงๆไม่เชื่อไป search ดูได้เลยครีเอทีน
โคเคน
ครีเอทีน
ครีเอทีนมึงอธิบายมาดิว่ามันช่วยอะไร
คืองี้
ให้กูเข้าใจง่ายๆนะถ้าเกิดว่ากูรู้ว่ามึงใช้ยาแล้วก็มึงนอนนอกบ้านแน่
ครีเอทีนเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อสะสมน้ำได้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็มันทำให้กล้ามเนื้อมีแรงเพิ่มขึ้นคือแค่นี้ง่ายๆ
สเตียรอยด์
อาหารเสริม
สเตียรอยด์ไอครีเอทีนอะไรของมึงเนี่ยเวลาใช้นี่คือสูดเข้าจมูกหรือว่าสวนตูด
มันชงกินกับน้ำ
ยังไงนะ
ก็อ่านข้างกระปุกดีแก่
ฮะ
ข้างกระปุกมีบอกครับ
ชงกับน้ำกินยังไงก็ตามคือกูรู้สึกว่าช่วงนี้ตัวมึงใหญ่ผิดปกติว่ะเอางี้มึงตอบกูว่าใช่หรือไม่ก็พอเคยใช้เทรนไหม
โอเค ไม่เคย
เดคาอานาว่าวินสโตร
ไม่ ไม่ ไม่
มาสเตอโรนซาม
ไม่เคย ไม่
เทสอีเทสซี
ไม่ ไม่คือพ่อคิดจริงๆเหรอว่าผมจะใช้อะไรแบบนั้นนะดูหุ่นผมแม่งอย่างกับจิ้งจก
กูไม่รู้สมัยนี้วัยรุ่นแม่งฮิตด้วย
ผมจะบอกให้นะผลข้างเคียงมันแย่กว่าที่พ่อคิดไว้เยอะเลยนะ
ทำไมอ่ะผมร่วงหัวใจโตเส้นเลือดในสมองแตก
ไม่ ไม่ ไม่ใช่
แล้วผลข้างเคียงร้ายแรงมันคือเชี่ยอะไรวะ
ฉีดแล้วเนี่ย